สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตต้นมะกรูดนะคะ ต้นนี้ที่เคยให้ดูคราวที่แล้วนะคะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นใบเล็กๆแล้วก็มี มีสีเหลืองนะคะ แล้วมันก็ไม่แตก ไม่ยอมแตกใบเลยนะคะ แต่ว่าลองใช้วิธีนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าเนี่ย ใบเขาเริ่มแตกออกมาแล้ว แล้วก็เป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่ด้วย ดูจากลักษณะแล้วเห็นไหมคะ ลักษณะจากสองใบเนี้ยลักษณะแตกต่างกันเลย สุขภาพนะคะ คุณภาพของใบ ใบเก่ากับใบใหม่เห็นไหมคะเนี่ยเห็นชัดเลยว่าเขาแตกต่างกันมากนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ได้มาจาก Google เนี่ยแหละค่ะ จาก YouTube เนี่ยนะคะ แล้วก็ เป็นวิธีที่ สุดยอดมากเลยนะคะ อยากจะเอามาให้ทุกคน ได้ลองทำดูนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้แล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ วัสดุ มีอย่างเดียวนะคะที่จะใส่นะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ เอ้ ไข่หนึ่งฟองแบบนี้นะคะ นี่ พี่จะใช้วิธีการตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ตอกไข่ เอา นี่ ทำหลุมไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไข่ก็แตกแล้ว ทำหลุมข้างๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องไปผสมอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ใส่ไข่เลยนี่ ตอกไข่ใส่เลยนะคะ นี่ ทำหลุมไว้ข้างๆนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ย แล้วก็ พี่ก็ตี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  เนี่ยแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาดินกลบ ต้องระวังลูกสาวจะมาคุยกินนะเนี่ย เนี่ยแบบนี้ค่ะ ส่วนเปลือกเราก็ ขยำลงไปด้วยเนี่ย เปลือกไข่ก็เป็นแคลเซียมเนี่ย เนี่ยแบบนี้ค่ะ แค่นี้เอง ทำเดือนละครั้งนะคะ แบบนี้ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเอา เนี่ย มันก็เป็นการให้ฮอร์โมน ไข่ให้กับต้นมะกรูดของเรานะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เรียบร้อย แล้วพี่ก็ รดน้ำตามปกติเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม ใบที่ได้จะ ใบสวยเลยนะคะ แล้วก็เขียวใหญ่ด้วยเนี่ย คือแบบเป็นวิธีที่ได้ผลมากเลยนะคะทุกคน เอาไปใช้ได้เลยนะคะ เป็นวิธีที่ ดีมาก เนี่ยแค่นี้เองค่ะทุกคน วิธีการดูแลต้นมะกรูดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันกิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่งกิ่งด้วยนะคะ ใบมันเดี๋ยวต้องเด็ดออก ตัดออก เนี่ยค่ะ วิธีการบำรุงต้นมะกรูดนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากนะคะ ใช้ไข่แค่ฟองเดียวนะคะ ทุกคน ได้ผลมากเลยนะคะ เห็นผลเลยทันตานะคะ เนี่ยภายในหนึ่งเดือนนะคะ ภายในหนึ่งเดือนเห็นผลเลย เพราะฉะนั้น ลองดูนะคะ เดือนละครั้ง แค่หนึ่งฟองเท่านั้นนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ